ไป
โอน
ลูกค้ามาถึงหยิบได้เลยนะครับหยิบใส่ชามได้เลยนะครับ
ยี่สิบนาที
ร้อนเลยนะครับ อือหือ ขายดีลูกค้ารุมมากนะฮะร้านนี้
ร้านไหนต่อคะเนี่ย
ตัวนี้เป็นเป็ดอะไรนะครับพี่
เป็นเป็ดเชอรี่ครับผม
เป็ดเชอรี่นะครับเป็ด
ครับผม เป็ดเชอรี่อ่าสั่งจากบริษัท
อืมครับผมเป็ดออร์แกนิกเป็นเป็ดเกรด
ครับผมเป็น
เอ เลยนะฮะ
เกรดเกรดเอส่งออก
ครับผม
ครับผมเกรดเดียวกับที่ขึ้นภัตตาคารนะครับ
อ๋อครับผม แต่ว่ามาขายที่ตลาดนั้นนะฮะ
ครับผม
ได้กินของดีเลยนะครับทุกคน สวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ หน้าร้านเป็ดพะโล้นะครับก็เป็นร้าน สิงห์ชัยเป็ดพะโล้นะครับผมพิกัดที่ตลาดเช้าวัดไร่ขิงนะครับวันอาทิตย์นะฮะ ร้านนี้ ขายดีมากๆนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ มี หลายอย่างเลยนะครับนี่ฮะ
เดี๋ยวส่งที่น้องเลยค่ะ
เป็นเป็ดพะโล้นะครับผม ร้านนี้อร่อยเด็ดนะครับลูกค้ารุมเยอะเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของไส้นะฮะมีปีกนะครับผม นี่เป็น เครื่องในเป็ดนะ
ร้อยสาม
วันนี้ไม่เห็นมีป้ายราคาขึ้นนะครับ
เห็นมา ใช่ พอดีเอาป้ายไปทำอยู่
ครับผมปรับราคาใหม่ใช่ไหมครับ
ชิ้นส่วนอย่างเดียวค่ะ
อ๋อครับผม
อันนี้แปดสิบห้า ตัวเท่าไหร่คะ มีสามแปดกับสี่ร้อยค่ะตอนนี้ เอาสามแปดตัวนึงค่ะ อ่า
ถ้าเป็นตัว
เดี๋ยวในหม้อมันจะขึ้นอีกประมาณสักยี่สิบนาที
ครับผม ครับผมถ้าเป็นตัวนี่คือตัวเท่าไหร่ครับตอนนี้
มีสามหกสามแปดสี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบ
อ๋อครับผมมีหลายราคานะฮะทุกคนนะครับ
แล้วแต่ไซส์ค่ะ
ครับ
แปดสิบห้า
ลูกค้ามาถึงก็หยิบได้เลยนะครับ
เดี๋ยวมาถ่ายตอนขึ้นใหม่
ครับครับผม
ร้อนๆได้ ร้อยสามห้า เป็ดสับไหมคะตัวหนึ่งสับเลย ร้อยสามห้าค่ะ
ลูกค้าเยอะมากนะครับร้านนี้นะฮะ นี่เป็นน้ำพะโล้นะครับเนาะ แบบเป็นตัวนี้ก็มีหลายราคานะทุกคนนะครับ
เอาสอง
ไป
ตัวหนึ่ง
ก็จะมีน้ำซุปให้แล้วก็จะมีน้ำจิ้มให้ด้วยใช่ไหมครับครับผม
ใช่
ตัวนี้เท่าไหร่นะครับพี่พี่สาว
สามร้อยแปดสิบค่ะ
สามร้อยแปดสิบบาทนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่นะทุกคนนะใส่สองกล่องเลยนะครับ
อันนี้ช่องอะไรอ่ะพี่
ตะลอนถ่ายคลิปครับผมเคยมาถ่ายแล้วแต่ว่านานแล้วน่าจะไล่ปี
ใช่จำได้จำได้อยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้มีพี่คนนี้มา อ่าพี่พี่ตุ๊กใช่ชายของเราฮะ
ชากังลาว พี่ตุ๊กครับ
เจนี่คอเท่าไหร่อ่ะ
สามห้าค่ะสามคอร้อยถ้านี้ยี่ห้าพี่ นั้นเป็นคออันนั้นใหญ่จัมโบ้
มันเป็นคอนะ
มีนี่ด้วย
ตัวจัมโบ้
สามแปดค่ะเจ็ดสิบ
สามสิบห้าสามคอหนึ่งร้อยนะครับ
สี่ร้อยห้าสิบ
ไซส์นี้ยี่สิบห้าบาท
อันนี้เหมือนกันเหรอ
สี่ร้อยห้าสิบ
เจ๊อันนี้อ่ะ
อ๋ออันนี้เขาเอาแล้วค่ะ
อ๋อ
อันนี้
มีคนจองแล้วนะครับ
อันนี้ยี่ห้า อันนั้นสามห้าสามคอร้อยค่ะ
วันนี้ลงกี่ตัวครับวันนี้
วันนี้เอามาประมาณห้าสิบกว่าตัว
ห้าสิบกว่าตัวเลยนะฮะโอ้โห ก็น่าจะวันละห้าสิบเนาะใช่ไหมครับครั้งที่แล้วผมมาก็น่าจะห้าสิบใช่ไหม
ตอนนี้น่าจะได้มากกว่านั้นนิดหน่อย
อ๋อครับผม
เออยอดยอดเพิ่ม
ครับผมยอดเพิ่มนะครับ
บางนัดก็ประมาณถึงหกสิบ
อ๋อฮะ
ร้อยเก้าสิบค่ะ
ลูกค้าก็หยิบมาหยิบได้เลยนะครับหยิบใส่จานได้เลยนะครับ
ยี่สิบนาที
เอาก่อนนั้นก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่านี่เอาตัวหนึ่งสามร้อยแปดสิบตัว
ได้สับใช่ไหมของพี่อ่ะ
อ่าใส่กล่องนะ
ได้
ยังไม่ต้องรีบอ่ะ
ไปไปเดินใช่ไปเดินเล่นก่อนเพราะว่า
ขึ้นหม้อมาแล้วนะครับแบบร้อนๆเลยนะครับ อืม ชุดนี้กี่ตัวครับที่ขึ้นมาตอนนี้
อ่าชุดนี้ยี่สิบห้าตัวครับผม
ยี่สิบห้าตัวนะครั้งหนึ่งต้มได้กี่ตัวครับหม้อนี้
หม้อนี้ถ้าหากเป็นเป็ดล้วนๆอ่ะประมาณสามสิบถึงสามสิบห้าไม่เกินนี้แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันบางทีมันจะมีต้มเป็ดด้วยแล้วก็ต้มพวกเครื่องในด้วย
ครับผม ครับผม
มันก็จะลงไปประมาณยี่สิบห้าแล้วก็มีลงคออะไรไว้อย่างเงี้ยครับ
ครับผมโอเคนี่ฮะ
แต่ถ้าเป็นเป็ดล้วนๆอาจจะอยู่ที่มาสามสิบถึงสามสิบห้าครับ
ครับผม ต้มกันขึ้นร้อนๆเลยนะครับทุกคนนะครับ ขายดีลูกค้ารุมมากนะฮะร้านนี้
ร้านไหนต่อคะเนี่ย
ร้านสิง สิงห์ชัยเป็ดพะโล้นะฮะ เทวดาชวนชิมนะครับผม ไซส์นี้กี่
ไซส์นี้สี่ร้อย
ประมาณ สี่ร้อยนะครับ
ครับผม
ร้านนี้นะคะของ
ขายดีทุกอย่างเลยนะครับทุกคนนะครับ
สองร้อยเจ็ดสิบ เออน้ำแยกน้ำ
ตัวนี้เป็นเป็ดอะไรนะครับพี่
เป็นเป็ดเชอรี่ครับผม
เป็ดเชอรี่นะครับเป็ด
ครับผม เป็ดเชอรี่อ่าสั่งจากบริษัท
อืมครับผมเป็ดออร์แกนิกเป็นเป็ดเกรด
ครับผมเป็น
เอ เลยนะฮะ
เกรดเกรดเอส่งออก
ครับผม
ครับผมจากบริษัทบริษัทบางกอกแลนด์
อืมครับผม
ครับผม
นะฮะเกรดเป็ดนี่คือเกรดนี่คือระดับพรีเมียมเลยนะฮะทุกคนฮะ
ก็ก็เกรดเดียวกับที่ขึ้นภัตตาคารนะครับ
อ๋อครับผม แต่ว่ามาขายที่ตลาดนั้นนะฮะ
ครับผม
ได้กินของดีเลยนะครับทุกคน ขายดีมากนะครับร้านนี้ วันละ ห้าสิบหกสิบตัวเลยนะครับ เฉพาะเป็ดนะครับไม่รวมพวกเครื่องในพวก ปีกพวกไส้นะฮะ วันนี้ชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับพี่
ชื่อไทยแล้วครับผม
ครับผม
นึกถึงนึกถึงคนกินก็คือลูกนะ เดี๋ยวค่อยซื้อเขากำลังขายดี
<laughs>
ตัวเท่าไหร่นะ
นี่ยกนี้ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใครเท่าไหร่ สี่ร้อยครับผม
สี่ร้อย สนนะ
ไหวนะไหวแต่เดี๋ยวค่อยแวะเดินมาเราอยาก
เหลืออีกตัวสองตัวจบแล้ว
ลูกค้า
ไม่ต้องครับนะ มานี่เลย
พอเป็ดพอเท่าไหร่คะ
คอเป็ด คอเป็ดตอนนี้เหลือคอละยี่สิบห้าค่ะ เอา กับแปดสิบสองร้อยห้าสิบเนี่ย แยกน้ำเหมือนกันแยกเหมือนเมื่อกี้ น้ำใส่น้ำตาลไปครึ่งโล
ขึ้นมานี่คือ ชุดสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้จะหมดแล้วนะครับ มาเช้าไม่ได้กินนะครับทุกคนนะครับ ลูกค้ารุมหน้าร้านตลอดเลยนะครับ
ตัดน้ำมาให้ไก่ก่อน สองร้อยห้าสิบ น้ำจิ้มใหญ่กลางก็ได้
โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับทุกการติดตามรับชมก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม